ไดมอนเฮดรับอีกแล้ว
ไปไหมล่ะ
ไปหลอกเอาเงินมันดิมึงหลอกเอาเงินมันดิ
อันนี้ถ้าอย่างนี้ผมไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ก็แบบว่าเออก่อนเข้าขออยากมีเงินติด
เมื่อวานไม่ได้พระเอกดีเมื่อวานเพื่อนโดนนะดิ
ลองมันดิ
จะแบบให้ให้เงินพวกผมสักคนละแสนสองแสนอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับคนละแสนหนึ่งแสนก็ได้ครับต้นทวนเลยก็ได้
แสนสองแสน
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
ของใครอ่ะ
ไม่ใช่ของผมอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กะปิ
เมื่อ
กาปี
แล้วเมื่อวานในเขือเขือมันมาปล้นอ่ะมันมันไปปล้นแกงกะปิเหรอ
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูไม่ได้ไปล่าด้วย แต่เมื่อวานแก๊งหนูโดนปล้นครับก็เลยล่าโจรกัน
มันมันมากี่คนน่ะ
น่าจะสามสี่คนมั้งไม่ค่อยได้ไอ้นี่ครับ
ที่ไหนที่ไหนโดนปล้นที่ไหนเห็นแต่แต่เป็นในเขือใช่ปะ
หนูเห็นพี่เขือโพสทวิตอยู่อะว่าอยากโดนอะไรไกอาสักอย่างก็เลยน่าจะน่าจะใช่แหละครับ
มันโดนแล้วคนในแก๊งโดนปล้นที่ไหนครับ
อืมหนูก็ไม่รู้อ่ะน่าจะแถวลายเห็ดมั้ง
ที่ตัดไม้อะเหรอ
น่าจะประมาณนั้นครับแต่ว่าเห็นว่าล่าไปถึงทะเลเลยอ่ะหนูเห็นเอาเรือขึ้นฝั่งมาอยู่โรงแรมแล้วก็ไปคับหน้ากากดำน้ำเพื่อจะเอาไปล่าไอตัวที่มันจมน้ำอะครับ
อืม
ใช่
เฮ้ยนั่นคนเหรอโพไซดอน
อย่าไปล่ามันเลยโจรอ่ะมันมันบางทีมันมันมันจำนะมันเวลามันมันโดนใครปล้นมันแค้นนะ
ใช่ใช่
แต่เวลาคนโดนปล้นมันก็จำนะ
โอ้ยแต่โจรมัน
ความเหนื่อยๆใช่ปะ
โอ้แม่งฟาร์มงงงงงมาสรรหาปล้นไอ้เหี้ยมึงพวกมึงไม่ไปฟาร์ม
โอ้โห
ใช่ไหมครับหมา
ใช่ครับใช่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 
ปีมันก็อาจจะมีโจรผู้ดงผู้ดีอะไรยังไง
ไม่มีหรอกโจรที่ไหนมันจะดีอะถ้าดีมันจะเป็นโจรทำไม
เอออันนี้ก็ถูกปีกก็พูดถูก
คนชั่วก็กลับตัวได้
โอ้ยบางคนชั่วแล้วชั่วเลยอะชั่วโคตรอะ
โอ้โห
ทำไมด่าโจรแรงอย่างนั้นอ่ะ
โอ้หนูเคยโดนปล้นมาก่อนครับเมื่อก่อนอะ
อ๋อผม
คาร้านเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยหนักเลย
พี่พี่ต๊อไปกระทืบไก่อากันปะพี่ปะ
มาตรงจังหวะด้วย
แล้วเอาแล้วแล้วโดนหนุนโดนใครปล้นนะเมื่อก่อน
เมื่อก่อนไม่รู้ครับ
ไปไปกูอยากงานทีมละปะ
ไหนลีโอมาแล้วมึงเรียกลีโอมาก่อนดิรอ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 เอ้ยร้อยมือก่อนร้อยมือก่อน
เมื่อก่อนหนูโดนพวกแบบโจรปล้นในร้านเสื้อผ้าเอาข้าวไปสิบสี่จานอะไรแบบ
นี้พี่พี่เขือ
กูหมันมากๆเดี๋ยวกูเข้าเอ็นดีอาร์ไปกระทืบแม่งเอาแก๊งแตกอ่ะ
โจรมันโง่เนาะพกเพนทำไมใช้ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
อ้าวไอ้เขือมึงไปปล้นมาเหรอเมื่อวาน
เออไปปล้นไอ้ไก่อา
ไปปล้นมา
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่แล้วมึงไม่รู้หรอว่าเป็นแก๊งลูกเนี่ย
ผมไม่รู้หรอก
คุณเปล่าอ่ะ
เหลือนจัดอ่ะกูว่าผมเอามาเลย
จริงไอ้พวกปล้นอ่ะโคตรเลื้อนเลยเนาะ
พี่เขือไปปล้นทำไมอ่ะเอา
เฮ้ยเขือไปแทงทำไมอ่ะ
มา มามา
เอาไอ้เขือไปเอาไม้มาเล่นดิ
มีมีหมดผมไม่กลัวผมไม่เก็บหรอกอาวุธอะแล้ววันนี้ผม
เมื่อวานเก็บ
เตรียมเคมาแล้วพี่ตอนหรือเปล่าเก็บผมไม่เคยเก็บนะครับ
ฮะมาทำเหรอ
ไม่ได้ทำไม่ได้วัน
เออมาไม่ทำอะไรเหมือนพี่เขือหรอก
ใช่
เป็นนายแม่งเท่ว่ะพี่เขือ
ไม่เคยไปปล้นหรอก
วันนี้วันนี้เตรียมไม่นั่นมาละเตรียมแบนเดดมาละ
เตรียมแบนเดดมาละ
ก่อนที่กูกูไม่เอาก็พอมาใช้เลยแหละสี่ห้าอันอะ
นี่จะไปทำอะไรกันเหรอคะถือไม้
เข้าแก๊งครับสมัครเข้าแก๊ง
ใช่ครับสมัครเข้าแก๊ง
ไปหลอกกันไอ้ลูกชิ้นไหมไอ้ลูกชิ้นมันมันรับคนเข้าไดมอนด์เฮดอ่ะที่เนี่ย
สมัครเข้าแก๊งอะไรพี่ตอน
เออสมัครเข้าแก๊งแล้วขอคนละห้าหมื่นอุ้ยมันรับหมดเลยพวกมดงานอ่ะฟาร์มเป็นมันรับหมด เข้าไหมเขือได้เงินคนละแสนแล้วแล้วก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาติดต่ออีกทีเอาไหมเอามาซื้อเพนซื้ออะไรด้วย
เราจะไปงานทีมกันตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวร้อยมือก่อนมือกำลังเข้ามา
คนที่ชื่อตีใหญ่ใช่แฟนอันนี้ปะน่ารัก น่ารักอยู่นี่ปะ
มาตากับกะปิรู้จักกันเพราะปล้นเราอะไรอ่ะแกเป็นคนปล้น
วันนี้กูเข้ามาเลวิทกูกูกูดูชื่อมาลังสัตว์เขามาชวนกูเข้าแก๊งอะ
ดูดิ
ใช่เหรอ
สิบสี่จานอะชื่อยังเป็นชื่ออยู่เลยอะ
เฮ้ยมึงมึงมึงดูเอฟเฟกต์ดิกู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 ไอเอฟเฟกต์ไอเอฟเฟกต์มันโดนพวก เอ็น ที อาร์ ไองาน
ล้ออะไรอะมันไปล้อหลอกเขาอะ
พี่
ใช่เหรอ
โดนเลย
ไปล้อหลอกเขากับไอฮาโตน่ะ
ใช่เหรอ ไอ้เขือกูเปี้ยงคันนี้นะคันนี้โดนบัมทีเดียวไปไม่รอดนะ
มันมันมันจะเอาไอ้คนที่ผมบ๊อบด้วยพี่ต๊อดผมบ๊อบมันก็จะเอา
เออมึงอยู่ไหนเนี่ย
พี่ไม่ไม่รู้คุยกับใครเนี่ย
โอ้โห
พี่เกื้อ
ห้องเพื่อนกับเช้าโอเคน้อง
อยากได้ปากหลาม
จะไม่จะชวนงานทึม
ของอะ
พี่หมึกพี่หมึกจะมีของไหมเนี่ย
เองก็เอาบอลเลอร์ของเองให้มีเองยืมดิ
เออเออรีบมาแล้วมา
แล้ว
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวโจรมันขโมยรถหนูไป
อ๋อโจรขโมยรถเหรอ
โอ้
รถหนูไม่เคยเอาไปทำอะไรสกปรกมาก่อน นี่ลีโอเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมัน
ใช่สวัสดีครับ
มัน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 บอกมันอยู่ห้องเพื่อนไอ้มึกอะแต่เสียงผู้หญิงด้วยนะอยู่ห้องเพื่อน
มีมีคนนึงเอาเดี๋ยวไอฟิล์มก็ได้พี่ตอนไอฟิล์ม
เอาไอฟิล์มมาก็ได้กันนะเออ ฟิล์มเหมือนกัน
เอาขอผู้กล้าหนึ่งคน
ปืนปืนมีสองคนเนี่ยพี่
ไม่ทันหนึ่งได้มา
พี่ตอนกับพี่เขือ
ไอ้เขือดิไอ้เขือไปงานถึงไหมไปตีมไป
เขือขึ้นตีม
ไม่ขึ้นตีมหรอกเดี๋ยวงานทึมไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ฮึม
ก็ไอ้เขือกูจะเล่าอะไรให้ฟังกูไปยืนอยู่หน้าตู้ใช่ไหมแล้วมันมากันสองคนแล้วทีนี้เพื่อนมันแบบเหมือนไปคาบของอะไรอยู่ข้างบนแล้วมันอยู่ข้างๆกูมันบอกว่าเดี๋ยวกูเอาแม่งยันเช้าเลยเดี๋ยวรูปแม่งเรื่อยๆกูเลยงงไอ้เหี้ยมึงพูดกับเพื่อนมึงหรือมึงคุยกับกูเนี่ย
เต็มบบ
แล้วเพื่อนมึงอยู่ข้างบนตรงโต๊ะคาบอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวผมผมไม่นั่นเลยเดี๋ยวไม่มีใครจะตีมผมโพสทวิตด่ามาตอนผมเข้ามากับไอ้หลุยสองคนอะกับตอนนั้นกับคาเมลอนอะขโมยรถประมูลโพสทวิตด่าเต็มระบบอะ
เอาแก๊งอื่นมาน้อง
เดี๋ยวขึ้นดิ
ไอ้เขือเอาแก๊งอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่สามแก๊งนะ
ให้ใครขึ้นนะพี่
ไม่ใช่ เอ็น ดี อาร์ ซาเวียดูไว้อะ
แล้วไม่ได้เอานั้น
ก็ แก๊งลูก ตอนนั้นได้หมดเลย
พี่เขือขึ้นดิพี่เขือ
ไอ้ไกอาร์เนี่ยตัวจะเอาเลยหมันจัดเลย
พี่เขือขึ้นไหมพี่เขือ
ขึ้นเลย
ต้องหาย
ขึ้นโก
ไม่ขึ้น
ตายเลยโอจัดการ
เออ สล็อตก็ซื้อมา
อยากฮึมอ่ะ
ถึงจะมาทำเขาอีกนะ
ซื้อยังไงอ่ะพี่
บู เดี๋ยวฮันแท็กตอรี่ไปเดอร์
ได้เลยได้ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวไว้เข้ามาหา
สวัสดีค่ะพี่
ด้วย
ได้ได้ได้
แจ็ค หรอแจ็คเกมเมอร์สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไว้มาหา
ใช่พี่คนที่เมื่อก่อนหนูเรียกจ๊อกจ๊อกจ๊อกปะ
ฮัลโหลไอ้ที่ผมถามไปอ่ะอย่าลืมตอบผมนะ
อืม
โอเค
อยากรู้คำถามจังเลย
อยากรู้คำถามจังเลย เออเดี๋ยวจะตอบแต่ว่าต้องแบบจุ๊บมั่วให้ฟังก่อนแล้ว
จุ๊บมั่ว
อุ้ย
มามินจุ๊บหนูมากเลย
มาละกะปี้นะ
มาละก็
คิดถึงเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ใช่ ถ้าคิดถึงเมื่อก่อนก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
อ่ะแล้วบอกด้วยลีโอ
เพิ่งรู้ว่าตอนเป็นมากะปิใช่ วันเดียวน่ารัก
ไม่ขอป้าเราป้าเรามีเงินในนี้เป็นร้อยเอ็มเลยนะ
ขอแล้วแต่ว่าพี่เก๊ยังไม่เอาเข้ามาให้เลยมาให้ตังค์หนูมาแล้วแต่นานแล้ว
ใช่มันมีอยู่นะ
พี่มีกล่องกล่องเหลือป่ะผมขึ้นไม้กำก็ได้
ต้องต้องรอดูก่อนว่ะต้องดูก่อน
ตรงนี้ของแพงจัดเลย
ผมมีบู
กล่องอาวุธหมื่นห้าใช่ปะพี่
ใช่พี่
กูจะมีวิธีหนึ่งให้มึงฟาร์มมึง มึงเดินอ่ะวันหนึ่งอ่ะวันละแสนอ่ะเดินขอไปเรื่อยๆอ่ะพี่ครับมีไหมสักห้าพันครับหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงได้นะวันละแสนอ่ะ
เดินสามดีได้เท่าไหร่วะน่ะ
สวัสดีครับพี่พี่ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
เอางี้พี่พี่พาผมนำบาร์ได้ไหมล่ะ
ขึ้นขึ้นแล้วพี่ฮันขึ้นแล้วครับพี่
โอเค
เอามาลงมาเรียก
ไอรีโอรอบนี้มึงไม่วิ่งป่าราบนะไอเหี้ย โอ้ยมึงวิ่งหน้าตั้งลงเขาเลยอ่ะ
พี่ต๊อด
ผมไม่ได้ไปปล้นกับพี่นะเมื่อวานผมไม่ได้ไปนะ
ไม่ก็มีคนบอกกูมาว่ามึงไปปล้นแล้วมึงวิ่งป่าราบหนีเพื่อนเลย
ไม่ใช่ผมนะพี่
อ้าวใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมพี่ใครไม่รู้
ไม่ใช่กูเหมือนกันนะเพราะกูเพิ่งเข้ามาไอ้เขื่องไปกับใครบ้าง
ผมก็ผมไม่ได้ปล้นนะเมื่อวานผิดคน
เขื่องไปกับใครบ้างอ่ะ เขื่อ
พี่ขอ
มึงไปปล้นแก๊งมึงไม่ดูเลยเนาะ แล้วแต่จะปล้นนี่หว่า
แก๊งน่องแก๊งน่องเอาหมด
เออ ใครใครพาใครพาปล้นวะ
นี่ยังไม่เจอ เอ สิบห้า ของตัวเอง ร้อนนะ แต่แก๊งหนูเขาล่าโจรเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าแบบปล้นคนอื่นเขาจะไม่ยุ่งแต่ถ้าโดนแก๊งก็คือก็ล่ากันเป็นปกติ
แล้วถ้าโจรตัวนั้นมันอยู่แก๊งใหญ่อะสมมติอะ แบบเออสมมติเป็น เอ็น ที อาร์ อย่างเงี้ย
เราเราไม่รู้ไงครับ
แล้วถ้า
เราไม่รู้ว่าเขาคือใคร
อ่ะถ้ารู้แล้วเราก็ไม่ยุ่งถูกไหมโจรตัวนั้นว่ามันอยู่แก๊งโตอะไรอย่างเงี้ย
คือ เราจะยุ่งแค่กับตอนเขามาทำแก๊งเราอะแบบเหมือนโดนแก๊งเราโดนปล้นอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาปล้นคนอื่นเราก็จะเฉยๆอะ ไม่อยากรับบทพระเอกอะไรเงี้ย
เนี่ย
แต่เมื่อวานนี้มีพระเอกนะเฮ้ยไดมอนด์เฮดรับอีกแล้ว
ไปไหมล่ะ
ไปหลอกเอาเงินมันดิมึงหลอกเอาเงินมันดิ
อันนี้ถ้าอย่างนี้ผมไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ก็แบบว่าเออก่อนเข้าขออยากมีเงินติด
เมื่อวานไม่ได้พระเอกดีเมื่อวานเพื่อนโดนนะดิ
ลองมันดิ
ให้ให้ใครโทรให้ผมโทรปะล่ะ
เออโทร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 บอกว่า
เบอร์เบอร์อะไร
ช่องลีโอไม่รู้สิ
แปดเจ็ดเก้าห้ามีไปกี่คน
ไอ้ มาดิ
ไปกี่คน
บอกบอกว่ามีสี่ห้าคนที่รอเข้าแต่ขอคนละแสนก่อนได้ไหมตั้ง
พี่ครับคิดถึงสุดน้ำเงินจัดจริงครับพี่ขอบคุณซับฟอลโล่นะคะ
สวัสดีครับ
เออนั่นน่ะมีคนแปะช่องแล้ว
เข้าไดมอนด์เฮด
มีมีดมีไม้มีปืนมีทุกอย่าง
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยไป
ฮัลโหลครับ อันนี้รับคนเข้าไดมอนด์เฮดหรือเปล่าครับ
แป๊บนึงนะมานี่มานี่
ไหน เข้าไปเล่นบา
เรียวตามฟิล์มมันหน่อยดิ
บอกบอก
ตามไงพี่
พี่ต๊อดพี่
พี่เขือเที่ยงให้พี่เขือตาม
เดี๋ยวผมไปนอนแล้วครับพี่
ครับฝันดีครับ
ถ้าสมมติพี่งานฮึมพี่ก็เว้นผมหน่อยนะพี่
เดี๋ยวผมจะไปเอาเดี๋ยวผมจะไปเอาพี่บวบนะพี่พี่บวบแกงพี่
ได้ได้ไปเอาพี่บวบเลย
ใช่เดี๋ยวผมไปจัดการพี่บวบ
เดี๋ยวเว้นพี่ไว้คนนึงแล้วกัน
ได้ครับพี่ชาย
ตอนนี้พี่บวบหัวขาว
เป็นหนูไว้บ้างเลย
โอเคครับพี่เจอกันครับพี่
เอาเจอกันครับ
เจอกันครับ
มีแต่คนกลัวงานฮึม
รออะไรอ่ะหนูฟาร์มโคตรเหนื่อยอ่ะเว้นหนูไว้บ้างนะมา
เฮ้ยแล้วคนนั้นมาหรือยัง
ได้ได้ได้
ชื่ออะไรพี่ลูกชิ้นนะ พี่ต๊อด
ฮะ
คนที่รับเข้าไดมอนด์เฮดชื่ออะไรนะ
ปากเอาหมัดเลยตอนมีชู้ใช่เหรอ
กูจะไม่พูดนะมันจำเสียงกูได้นะ
พูดประมาณว่าไงนะพี่
ขอเข้าแก๊งแต่ว่าอย่ามีเงินตั้งตัวเพราะผมไม่มีเลยเพิ่งกลับมาเล่น
อ๋อ ก็คือมีคงมีของใช่ไหม
เออขอแค่เงินพอ สี่คน คนละแสน
นะเดี๋ยว
หลอนหมด
อย่างสวยอะ
อันนี้ใครอ่ะ ทีมเหรอ
เอ้ยนี่ไงพี่พี่พี่ตอนเนี่ยพี่เฉินยืนอยู่เนี่ย
นะ
เนี่ย
ไปไหมล่ะ
เนี่ย มีปืน ปืนสามบอกเชฟผมเจ็บมือเยอะ
ใช่เหรอพี่เฉินเหรอ
ใช่ใช่รองเท้าไม่รู้อ่ะน่าจะใช่หรอมั้ง
ใช่ใช่พี่เฉินไปปะพี่เฉิน
ไป
นี่ไงปืนถามบอกนะพี่ต๊อด
มาดิ
ไม่พี่ต๊อดผมอยากโดนรีตัวพี่
ทำไมอ่ะ
ผมอยากอาวุธหายอ่ะ
จะเรียกว่า return น้อง
ไอหมอนี่
รีพี่พี่ต๊อดหารีตัวให้ผมหน่อย
เดี๋ยวต้องเราต้องรีบไปหาพวกไอ้นี่นะพี่พวกไอ้เนี่ยไอ้พวกเขาเรียกอะไรวะ
รถสี่ก่อน
นั่นละ
พี่เฉินพี่เฉิน
ว่าไง
พอมีเศษของเหลือๆมาดันเอาวงอาวุธให้ผมไหม
ไม่มีเศษของก็ไปหมดแล้ว
กูบอกว่าเวลขั้นตอนแรกมันต้องเป็นมดงานก่อนถูกไหมพี่เฉิน
เออมึงก็ต้องไปหาฟาร์ม
ต้องไปฟาร์มฟาร์มไม้ให้สภา
ไปฟาร์มส่งแก๊งด้วย
ไปฟาร์มไม้ให้สภา
ไออาโดนแน่ปีรออะไรอ่ะ
อ้าว
ถ้ามาทุกวันปืนสาวอยู่ไม่ไกลโคตรรวยอ่ะ
ได้มีดเลยนะพี่เฉิน
กะปิโอซีเท่าไหร่ครับ
ได้มีด
ไม่บอกหรอก
อันดับแรกอะต้องไม่เป็นเด็กเดินโลเปสก่อน
ไม่บอกหรอก
เอ้ยอันนี้คือ
เป็นไม่อยู่แล้ว
ถ้าจะเดินตามกูต้องไปเป็นเด็กเดินโลเปสก่อนเลเวลแรกเพราะตอนนั้นเสียไม่ได้เขาไม่เอากู
โอ้
แล้วเล่นแก๊งมันเต็มไอ้เหี้ย
เอาริโอตอนแรกมึงเข้าโลเปสแล้วเหรอเราเข้ามาเข้าเสียไม่ได้
พี่เฉินจะเข้าได้วัน
ก็ไม่ก็ตอนแรกมากับพี่เขือเนี่ยได้วิทย์พร้อมกันเลยตั้งแต่สูตรเทานู่นอะ
โหที่สามสิบตบปาก
ตอนนั้นมึงมึงมึงเป็นเด็กเดินในกุ้งบ้านที่มึงตกปลาช่วยมันอ่ะ
เออไม่ไม่ได้เป็นไม่ตกปลาด้วยกันเฉยผมก็มารู้จักพวกพี่กุ้งอะไรหมดอ่ะแต่แก๊งมันคนมันเยอะจริงก็เลยไปโลเปส
เฮียใจมึงไม่สู้เลยนะเรียว
กูเห็นกูเห็นสภาพไอ้หลุยอ่ะเอาหมัดไปเก่าเขา ที่เล่นกับนากา
เอาหมัดไปเกาเฮียอะไรไอ้หลุยมันมีปากหลามเล่นกับพวกกูอีก
แปดไป
เขาโทรมาแล้วพี่เขาโทรมาแล้วเขาโทรมาแล้ว
ปากหลามโนคอยอ่ะ
ฮัลโหลครับ
มึงแกล้งบอกขอคนละแสนนะเข้าได้ไหม
ฮัลโหลครับ
ก่อนเข้าอ่ะขอคนละแสนนะ
อยู่ตรงกลางกลางแลนเลยครับพี่
หลอกมันอ่ะบอกว่าอยากเข้านะบอกว่าอยากเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอรอรอควักของให้เขาดูนะ
อันนี้งานหึมไหมพี่อันนี้
บอกว่าแบบไม่ใช่จะได้มีคนละแสน
โอเคพี่
นี่รวมตังค์มาดันของให้ผมได้ไหมอย่าว่างั้นนี้
เออ
เฮ้ยมึงไปหาเขานู่นให้แก๊งซาเวียดันให้ดีกว่า
นี่ไงไดมอนเฮดนี่ไง
ไม่ใช่เหรอไอ้นี่ว่า
ขอดูไว้เป็นกรณีศึกษานะคะไหนวะเอาไปสอนทำน้องทำไม
ทั้งหมดมีกี่คนนะที่จะบอกเขามีผมหนึ่งสองสามสี่ห้า
อย่าทำอ๋อ เอ้า เฮ้ย ใช่ปะ
มาเราพี่ต๊อด
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่คนที่
ใช่ครับใช่
อันนี้หรือเปล่า
มีกี่คนครับ
อ่าพวกผมมีประมาณหนึ่งสองสามมีห้าคนครับผมทั้งหมดมีห้า
คน ตอนนี้มีอาวุธหรือยังครับมีอาวุธอะไรบ้าง
ครับ อ่ามีพวกมีดพวกไม้อะไรพวกนี้แหล้วครับมีปืนบางคนมีปืนนะครับใช่
ตอนไหนมี
แต่ว่า
มีปืนกี่คน
มีกี่คนถือถือให้เขาดูหน่อย
สามสามสามคนนี้ครับสามคนนี้สามคนนี้
คือพวกผมอ่ะมีพวกอาวงอาวุธแล้วแต่ว่าคือ ก่อนหน้านี้พวกผมเคยอยู่แก๊งมาครับแต่ว่าตอนนี้เขาแบบเหมือนมีช่วงหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้ต่อวีซ่าแล้วทีนี้เขากลับมาต่อวีซ่าพวกผมก็เลยกลับมากัน แล้วก็จะหามารันอะไรเงี้ยครับพอ get ไหมครับ
ครับ
ใช่แล้ว
แก๊ง
อะไรนะครับ
หรือเปล่าครับ
อยู่ อยู่นากาซากิมาก่อน
อยู่นากา
ใช่ครับ
อ่ามีเวลาเล่นช่วงไหนบ้างครับบอกมีกี่โมง
อ่าก็ ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ก็คือเล่นทั้งวันใช่ไหม
ใช่ครับก็ใช้คำว่าทั้งวันทั้งคืนก็อาจจะไม่แบบก็มีเว้นนอนเล็กๆน้อยๆครับแต่ก็ส่วนใหญ่ว่างยี่สิบ
อ่า แล้ว peak time ปกติเติม point เท่าไหร่ครับ
อ่าพอยต์เหรอครับ
พันห้าครับพันห้า
ครับ
พันห้าอ๋อก็คือ peak time เข้าได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยว ผมว่า
เดี๋ยวคือคือผมผมขออันนี้ได้ไหมเดี๋ยวคือพวกผมอะมีของครบมีพวกอาวุธอะไรครบก็จริงแต่ว่าก่อนหน้านี้พวกผมขายแล้วก็แบบเอาไปเล่นอะไรหมดแล้วอะครับ ใช่ก็คือตอนนี้ไม่มีสตังค์เหลือเลยครับพวกผมก็เลยจะขอเป็นเงินตั้งตัวเล็กๆน้อยๆได้ไหมครับก่อนก่อนที่จะคือผมขอไปเตรียมตัวเอาเงินไปแบบ ลงทุนนู่นนี่นั่นทำแก๊งอะไรเงี้ยครับไปทำทำ ทำเงินอะก่อนเข้าแก๊งอะครับ
พี่ต๊อดพี่พี่จะไปสร้างแก๊งเทเลทับบี้ไหมพี่
พอจะมีเงิน คน
ดังหาพ่ออะ
ใช่ครับให้พวกผม
ไอ้
คน
ผมเปิดวิปเปอร์
คือตอนเนี้ยผมไปคุยกันนะมาแล้วคือไม่พรุ่งนี้ก็มาลืนอ่ะก็จะขึ้นแก๊งยังไงเราได้ฟาร์มโดมกันอยู่แล้วแหละ
คือคือ จะแบบให้ให้เงินพวกผมสักคนละแสนสองแสนอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับคนละแสนหนึ่งแสนก็ได้ครับต้นทุนเลยก็ได้
แสนสองแสน
ใช่ครับ คือพวกผมต้องการเงินตั้งต้นจริงๆครับเพราะว่าพวกผมรู้วิธีการแบบหางงหาเงินแล้วครับแต่ว่าก็ต้องใช้สตังค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ท่านเดี๋ยวติดต่อไปที
ได้ครับ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวผมกู้หัวแก๊งให้ไอ้รบกวนเข้า dark chat หน่อยครับก็พิมพ์ชื่อแล้วก็เบอร์ไว้ให้หน่อยครับ
ชิบหายกันหมด หนีไปหนุ่มหนีไป หนีไป หนีไปน้อง
ใช่ไหม
เข้าไหมพี่ต๊อด ดักแชท
หนีไปน้อง
ไม่ถ้าเขาดักแชทมันจะเห็นชื่อเราปะ
เห็น
มึงเข้าไปดิฮาโตมึงเข้าไปก่อนมึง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 บอกมึงเป็นพี่ใหญ่ที่สุด
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าแล้วก็เดี๋ยวติดเวลาติดต่ออะไรติดต่อผ่านผม
ได้ครับ ไม่ไม่อันไออันนี้ให้เอาเข้าไว้หมดทุกคนก่อนครับเดี๋ยวตอนนี้จะ list รายชื่อทีละคนแล้วก็จะคัดอีกทีหนึง
เอาพี่ต๊อด
มันคัดอะไรของมันวะไอ้เหี้ย
จะมีขนาดนี้มันยังต้องคัดอีกอะ
เอาไงดี
มึงก็บอกได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน
ได้ครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวผมติดต่อมาอีกทีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคุยที่สภาอีกทีนึง
ได้ครับ
ครับ
คือคือตอนนี้พอจะมีแบบ งบงบให้พวกผมก่อนนะผมจะได้เริ่มกันเลยอ่ะคือเอาเอาเอาเลยได้ไหมครับ
แค่ได้อยู่กันจัด
ใช่ครับพวกพวกผมแบบอยู่กันมามันมาหลายหลายคนนะครับ
บอกดิบอกบอกไปดิจะได้แบบไปหาซื้อรถ
ไม่มาแบบเสียอะไรกับเรื่องพวกนี้แล้วอ่ะ
รถรถ
เขาจะสร้างกงสร้างแกล้งไอ้เหี้ยแล้วไปหาดูดเงินจาก
มันแก๊งอะไรไดมอนด์เฮดเราทำลายระบบมันไง
เออทำลายระบบ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เขียวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
สายลับ SMD สายลับ SMD สายลับ SMD
เดี๋ยวลองเรียกเขาเข้ามาดูก่อน
มีมีเงินมีเงินให้ผมแสนสองแสนไหมครับผมจะเอาไปหาเช่ารถไปฟาร์มกันนะครับ
ใช่แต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 ่อาวุธไม่ต้องเสียเงินให้พวกผมขึ้นนะครับมีมีกันแล้วครับใช่
อันนี้ก็หาเช่ารถไปก่อนมันจ่ายที่หลังได้ไม่ใช่หรอ
คือผม
ไม่มีเลยครับ
อยากได้เป็นเงินสด
ติดตัวไว้ก่อนได้ไหมครับ
อันนี้ผมเพิ่งส่งเงินแก๊งไปดิแล้วเดี๋ยวผมติดต่อไปทีได้ไหมผมบอกอีกทีนึง
ได้ครับ
หายไปเลยอ่ะ
อีกไม่นานใช่ไหมครับพี่เอางี้พี่พี่เบอร์เลยนะเดี๋ยวผมทักจุด
แปดเจ็ดเก้าห้าห้าครับ
พี่คิดถึงพี่อ้วนไหมคิดถึงงูอ้วนด้วยค่ะ
นี่ครับที่ผมทักไป
ไอคนนี้มาฟังอะไร คนนี้น่าจะเป็นพวกพวกกันนะ
ไปอีกทีนึงนะครับ
ไอหมวกแดงเนี่ยแต่ไอคนนี้อะใครพูดขาวนี่ใครอะ
ทั้งหมดมันจะประมาณสี่ประมาณสี่ห้าแสนนะพี่นะ
เออไปเช่าไปเช่ารถฟาร์มห้าร้อยโล
ใช่ผมแบบ ผมกลับมามีไฟกันแล้วไงผมอยากเอามาลงทุนอะไรเงี้ย
มีห้าคนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ห้าห้าแสน
คือยังไงมันได้พวกผมไปผมมั่นใจว่าคุ้ม
ห้าแสนพอไปฟาร์ม
แต่ถ้าเกิดเข้ามาผมคุณต้องรับความ
พี่ต้องตามไปทำข้าวส่งที่โอจีละโห
โดนตีนเหรอ
จะขึ้นอ่ะ
รับได้ครับพี่รับได้ครับรับได้
เพราะผมก็จะใช้สีขาว
ได้ครับได้
เฮ้ยสีขาวได้เหรอ
ผม
ไม่คือผมแค่มาเล่นผมพร้อมอยู่แล้วครับผมอาวุธหายไม่เป็นไรครับผม
ใช่ครับผมพร้อมโดนรีครับ
ครับใช่
บอกไปดิขอขอสักห้าแสนเช่ารถได้ไหมจะไปเช่ารถฟาร์มสามคัน
ติดต่อไปที
ห้าแสนเร็ว
ครับ
ครับผม
ฮัลโหลพี่พอมีห้าแสนให้ผมไปสร้างครอบครัวไหมพี่ พี่ครับพี่ครับ
มันเยอะมากเลยนะ
พอมีห้าแสนให้ผมไปสร้างรถครอบครัวไหมพี่
ห้าคนคนละแสน
ตอนนี้ยังไม่มีก็เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวกูให้
หมูสองข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะครับพี่ชาย
ตั้งเว้นปีเท่านั้น
เดี๋ยวกูหัวแก๊งให้ถ้าเกิด
อันนี้อันนี้จะใส่สูทสีอะไรครับพี่
สีขาวครับสีขาว
พี่เขอ
หัวแก๊งพี่ชื่ออะไรครับพี่ชาย
เพื่อนพี่เหรอ
แก๊งลูกชิ้นครับลูกชิ้น
ชื่อลูกชิ้นเหรอครับแล้วแล้วพี่จะไปเบิกเงินให้ใช่ไหม
ไม่รู้เห็น มายืนฟังนาน
ได้ได้เดี๋ยวผมติดต่อมาอีกทีนึง
โอเคครับพี่ชายอย่าลืมครับ
โอเคครับภายภายในวันนี้ ภายในวันนี้น่าจะได้ไหมครับพี่
ภายในวันนี้
ฮัลโหลฮัลโหลมันจะให้เราจริงเหรอ
กูไม่รู้
หาอยากกูดูซองแล้ว
ไอ้เหี้ย
หวยแค่เงินห้าแสนมึงยังไม่กล้าใจสปอร์ตมึงจะเอาใจพวกกูได้ไงวะเนาะ
จริงพี่เราแบบมีแต่พวกอาวุธสงครามอ่ะ ไว้ทำลายล้าง
อาวุธอาวุธก็มีครบให้แล้วไอ้เหี้ยมึงยังเอาอะไรไง
แม่งไม่ใจเลย
บัตรไม่คิดถึงหรอ
แค่แสนเดียวเอง
ไม่ไม่พี่ต๊อดผมว่าเราเราเรากระทืบมันดีกว่าไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่ามันมันดูแบบไม่ค่อยคุยกันลงตัว
เอามันดูเลือนนะกันเอา แค่นี้พอ
มาดูโตแล้ว
ไม่ให้ก็ไม่เอา
มาดูโตขึ้นนะ
ไอพี่ใส่มา
ไปไปหาลื้อไหมล่ะพี่ชายไปหาลื้อไหม
ก็เนี่ยรอเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยไปที่เอเขือไปยังจะไปลื้อยังเนี่ย
เยอะเยอะและเหลืองและเหลือง
ไปหาลื้อแบบพวกตามแบบอันนี้พี่ตามฟาร์มอ่ะ
และเหลืองและเหลือง
ไปลื้อระบบใหม่ดีกว่าช่วงนี้เงินเฟ้อว่ะ
อยากจะไปปล้นพวกที่มันเล่นพวกถ้าแลนปล้นได้น่าจะดีเนาะพวกไประเบิดโต๊ะบาร์อะไรเงี้ย
ระเบิดโต๊ะบาร์
ระเบิดโต๊ะโป๊กเกอร์
ไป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 ขู่เงินในโต๊ะบาร์นะว่าว่าน่าว่าน่าจะโดนพวกมันเรียกกันนี่มา
มันบอกเลยมันจะเอาไปเข้าสล็อตเลยวะ
ฮะใช่เหรอ
เออมันบอกขออะไรชื่ออะไร
บอกเดี๋ยวค่อยเข้าขอเคลียร์รถเคลียร์อะไรก่อน หารถฟาร์มก่อน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คำตอบก็ได้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีค่ะ
ไอ้เหี้ยแบบเรามีอาวุธกันอยู่แล้วมันยังถามอะไรอ่ะมันถามอะไรแบบโง่ๆอ่ะ
จริงพี่ให้ผมว่ามันมันมันน่าจะให้ค่าเราต่ำไปไม่งั้นมันให้เงินเราแล้วมันอาจยังไม่เห็นผลงานเราไง
สวัสดีค่ะ
ก็กูไม่เข้ากูเข้าเมืองอ่ะแต่หากูไม่เจอหากูเอาอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มันจะให้ส่งรายชื่อเอาไงดีวะ
ส่งรายชื่อ
สวัสดีค่ะพี่ชาย
ก็บอกชื่อมั่วๆไปก่อนดิ คิดชื่อพวกตระกูลยูซี่มา เฉวยูซี่เขียวยูซี่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวผม
มงคลยูซี่
เออ
ผมขอชื่อก๊อฟฟูนะ
ชื่ออิมเพลดาวยูซี่แล้ว
พี่ตอนปั่นนี้บนเราคนเขาเอ็มดีอ่ะ
เดี๋ยวผม
คนมาสมัคร
list ชื่อไว้ที่โทรศัพท์ โซโลยู
เขา
ไม่เมื่อกี้ผมใช้ใช้ชื่อเนี่ยผมรีบไปเปลี่ยนอ่ะ น่าจะโดนหลายล้าน
มันไหนเฮีย
ก็ยูซี่นะ
เอ้ยกวาดมาเปล่าวะเป็นแท็บเปล่า
เฮ้ยฮัลโหลอันนี้ อาร์ เอ็กซ์ แปดหรือเปล่า
ดูก่อนชื่ออิทธิเดชยูซี่นะ
ได้ได้อีก ตอนนี้มีอิมเพลดาวโซโลเอสเกอร์อิทธิเดช แล้วก็ ชุง
ไม่พี่ต๊อดถ้ามันเอาเราเข้าจริงทำไงเนี่ยพี่
กูไม่เข้า
นี่ครับก็ปีใหม่ทุกคนทันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอารถซื้อเอารถฟาร์ม
ถามย้ำโดยหิวตังจัดล้ออะไรอ่ะ
คนเหรอ
เสียงดังมากเออ ใครอยากมาแอบฟัง
ควยแค่รถคันเดียวแม่งยังงกอยู่เลยอ่ะกูรั่วกับมันเลย
ฮัลโหลพี่เราเป็นพวกตึงอันเดอร์เก่าหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้
นี่มีอิมเพลดาวโซโลเอสเกอร์อิทธิเดชแล้วก็ตะกอน
เอายังงานคือมา
ไป
รอนานละ เรารถอ่ะ
นี่ไงรถมึงนี่ไงเอารถโง่ๆอย่างนี้ไปก่อน
ไปหาพวกเก็บเห็ดเก็บอะไรกัน
ไม่เราก็ไปหาพวกแคมป์กันอ่ะมึงไม่เห็นอ่ะลีโอตามเขาเมื่อวานเนี่ย
เออเออ
พวกแคมป์ตามเขาอ่ะ
พวกโพเห็ดโคตรบึมบึมอ่ะ
ไปหาลื้อหมดเลยพี่ตรงนั้นอ่ะคนมันเยอะลื้อได้
ลงไปแบบคึมเลยนะไม่ใช่มึงปล่อยให้มันไปนะเฮียมัน
ไปเซ็ตของนี่พี่ไปเซ็ตของนี่ไป
พี่ต๊อดแจกของไหมพี่
ไม่มีอ่ะ
ไปดิไปไปไป
พี่เดี๋ยวเจอกันไอ้ชายไปเปล่า
พี่พี่กะปิเจอกันครับพี่กะปิพี่กะปิเจอกันครับดูแลตัวเองกันด้วย
เอ้ยเอ้ยอย่าทำพี่ก็พอน้อง
โอเคดูแลตัวเองด้วยครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชายค่อยนั่งกับพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปหารถมา
โอเคโอเคโอเค
พี่มารับหนึ่งหนึ่งห้าเอ้ห้าหนึ่งเก้าเก้าหก
ให้ให้ลีโอโทรมาให้ลีโอโทรมา
ไม่พี่พี่ต๊อดมัน
เฮ้ยน่ากลัวกงกงกง
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้